ครับวันนี้เรามาดูผลงานมะม่วงมั้งนะครับมะม่วง แก้วขมิ้น นะครับ วันนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับทั้งต้นเลยนะครับ นี่ มาดูลูกกันเลย จัดจะนะครับพลังเลส ลาวาบวกกิ่งทองนะครับ ห้อยกันเป็นระยะแบบนี้เลยนะครับนี่คือใต้ต้นนะ ครับติดทุกกิ่งนะครับ มาดูลูก นี่ยังไม่ใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ นะครับนี่ ผลงานจริงๆ เกษตรกรจริงๆผู้ใช้จริงนะครับ ใช้เอง นะครับใช้เองจริงๆนะครับนี่ ดูนะครับกิ่งโน้มกันเลยล่ะ นี่นะฮะ เหลืองนะเหลืองแล้ว เหลืองแล้วนะครับนี่ก็ใกล้เก็บ ผลผลิตได้แล้วอันนี้ลูกเล็ก นี่นะครับ วันนี้ก็เอามาให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้มีอะไรดีๆแล้วเดี๋ยวจะ ให้ดูอีกนะครับ